ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากรพุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตปกรณ์พุทธเกตครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ TwoToneTalk ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
อ้าว สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีคุณตะด้วย
สวัสดีคุณพลอยด้วย
อ้าวมันต้องร้อง
ไม่รู้ มันต้องอย่างนั้นแหละ
ถ้าไม่ร้องก็จะไม่ใช่รายการนี้หรือยังไง
มันมีรายการมันมีหลายๆอย่างในรายการนี้ <laughs> ซึ่งวันนี้ก็มีรายการนี้แหละแต่ก็มี
หลายๆอย่างนะ
เหตุใหม่อีกแล้ว
คราวก่อนนู้นก็
แอร์ไม่ติด
ร้อนกันไปละ แอนไม่ติดคราวนี้ก็เน็ตไม่มีอีกเนาะ
พูดง่ายๆว่าคุณผู้ฟังก็จะได้ฟังรายการแบบที่ผู้จัดไม่มีสติ ประมาณ 2 สัปดาห์
ตลอดเลยอ่ะ ใช่ใช่
ใช่ไหม
ถ้าคุณ
อย่างยิ่งแล้วกันใช่ปกติไม่มีอยู่แล้ว แต่2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ทำไมนะ
เรียกว่าระดับอย่างยิ่ง
แค่ไม่มีแอร์เอง <laughs>
หัวมันตื้อๆ
เราไม่มีสติเลยเหรอ
คุณพลอยก็จะมี ปัญหากับทางเดินอาหาร ผมก็มีปัญหากับเรื่องสมองตอนนั้น <laughs> พอดีในงานในสายเขาสั่งงานมาแล้วแบบหัวตื้อเลยแบบเบอร์กินเลย
แบบ ด่วนแบบด่วน
ด่วนแล้วแบบไปไม่ถูกเลย นั่งเบอร์เลยรู้เงี้ยวันนี้ปาโทรศัพท์ทิ้งไปแล้ว <laughs> ไม่รับสายเลยล่ะในช่วงตั้งแต่มีเขาเรียกอะไรเรียกสงครามไหมเขาเรียกสงครามไหมไม่สงคราม
ก็น่าจะได้นะเพราะก็มีการ ตุ้มตั้มกัน
เขายังไม่ใช่คำนี้อ่ะ
อ๋อเขายังไม่ได้ประกาศ
หมายถึงว่าคำว่าทางการของเราเนี่ยไม่ยอมใช้คำว่าสงคราม ก็อะไรกระทบกระทั่งชายแดน ใช่ไหม <laughs> จะคำว่าอะไรวะ
ตอนนี้ต่อหาเช็คคำเพราะไม่มีเน็ต
จะเช็คคำก็ไม่ได้เพราะว่าเน็ ตต่อไม่ได้
วันนี้แบบเพียวๆเลยนะแบบ
ไม่เป็นไรเราใช้ความรู้เก่าเราเป็นครูบาอาจารย์ทั้งสองคน
ความรู้เก่านี่ไม่ค่อยจะมี
ที่เราพูดกันไปทั้งหมดเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ทั้งนั้น
ไม่
บอกเลยคุณผู้ฟัง
คุณผู้ฟังคะครูบาอาจารย์ก็เป็นมนุษย์นะคะ
ที่ท่านประทานความรู้มาให้
ครูบาอาจารย์ก็เป็นมนุษย์
เมื่อก่อนเชื่อว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่คอยรับดอกไม้
เหรอหมายถึงอ๋อ
เพราะมันจะมีเด็กที่แบบเอาพวงมาลัยมาให้แต่ตอนหลังมาไม่เห็นมีดอกของดอกเข็มเลยตอนหลัง
มา ดอกมะเขือ หายากแล้ว รั้วข้างบ้านดิฉันที่เขาเคยปลูกเขาก็ตัดออกไปหมดแล้ว
บานไม่รู้โรยอ่ะ
เพราะว่าทางหมู่บ้านเขาไม่ให้ปลูกต้นไม้ริมรั้ว <laughs> ริมทางเดินก็เลยใช่
เหรอ อ๋อพอข้างนอกไม่ให้ปลูกอ่ะ
แต่ก่อนมีใช่แต่ก่อนมีเวลาไหว้ครูทีไรก็จะไปสวัสดีค่ะขอดอกเข็มหน่อยนะคะ
เนอะ คือแค่รู้สึกว่าช่วงสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำพานไหว้ครูเนี่ยมันเดินไปเด็ดได้ตามที่ต่างๆรอบบ้านอ่ะ
เสียดายมาก ใช่ใช่ สมัยที่ฉันเด็กๆก็เหมือนกันข้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเนี่ยต้นไอ้ดอกรักอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเด็ดอยู่เสมอ
อืม แต่นั่นแหละพอมาอยู่บนพานแล้วมันก็เป็นเรื่องของความเคารพรักกันนะมันคงเป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรความรู้สึกทางใจ
ค่ะ อืม
แต่ความรู้สึกทางใจบางทีก็จัดการได้ในราคา500ถึง 1,000 บาท
เหรอ
ก็ไม่ต้องทำเองก็จ้าง
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้หมดละ
โอ้ก็เป็นทรงอย่างนั้น
ก็โอเคนะดิฉันก็ไม่ติด
แต่ที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันนี้เลย
เออไม่เออนั่นสิ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะ
ช่วงไหว้ครูก็เลยไปแล้ว
ใช่
ใดๆต่างๆนานาวันนี้ผมอาจจะ ขอเริ่มก่อนแล้วกันมันเป็นเรื่องของอย่างที่บอก
ได้
ย้อนกลับไปเมื่อกี้ตอนเปิดรายการเราพูดว่าที่บ้านเรานะตอนนี้มันมีเรื่องของการปะทะกันระหว่างชายแดน
ค่ะ อ่ะ
ตรงชายแดนเนาะ
ค่ะ
ใช้คำว่าอะไรเรียกไม่ถูก
ก็ชายแดนนะถูกแล้ว
ไม่หมายถึงว่าคำที่เขาปะทะกันเนี่ยศัพท์ทหารไม่รู้เขาใช้คำว่าอะไรผมก็เรียก
อ๋อ
คือบางทีก็ พยายามจะสนใจแต่ก็
แต่ก็
บางอย่างมันก็ถูกผลักดันให้กลายเป็นเรื่องอื่นไปอะไรเงี้ยคือบางทีถ้าประกาศให้มันชัดเจนว่ามันคืออะไรมันก็อาจจะง่ายกับการทำความเข้าใจหรือแบบการดิวความหมายกับมันนะเนาะ
งงๆอืม อืม
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะมันก็มีการเหตุปะทะอ่ะเหตุปะทะที่
เหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา
เหตุปะทะชายแดนนี่เหตุปะทะ
อันนี้เขาเรียกวิตามวิกิพีเดียเขาบอกวิกฤตการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาปี68
ถ้า เป็นภาษาอังกฤษล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็วอไหม
แต่วอก็คือสงครามนะ
ก็
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
เออไหน
แต่ผมเห็นคือหมายถึงว่า
ไหนดูซิ
พวกต่างชาติที่เวลาลงข่าวอ่ะเขาก็ใช้วอนั่นแหละ
อ่า
แต่ไม่รู้ไงผมไม่รู้คำว่าเหตุปะทะภาษาอังกฤษมันคืออะไร
นั่นสิ
มีไหม
เดี๋ยวขอดูนิดนึง ถ้าไปดูต้นฉบับภาษาอังกฤษ เขาใช้
Border conflict
border conflict ก็ยังไม่ถึงขั้น
เฮ้ยหวานน่ะ ไม่ใช่สงครามไม่ใช่สงคราม
war นะจริงๆก็ไม่ ดิฉันว่าคำว่า war มันก็รุนแรงไปนิดนึงไหมหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คงแล้วแต่ละกันว่าจะใช้คำไหนเนาะคือบางทีผมแค่รู้สึกว่าไอ้การที่หลายๆคนไปลุมตีกันน่ะมันก็ไม่ใช่การปะทะธรรมดา
เออ อืม
มีคนเจ็บคนตายมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ไงมันคงมีเงื่อนไขอื่นๆในการประกาศออกมามั้งว่าถ้าพูดออกไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไรตามหลังหรือเปล่าหรือถ้าประกาศเป็น
อืม อืม
สงครามปุ๊บมันจะต้องมีกฎหมายใดๆตามหลังมา
อ่ะ
หรือไม่อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจก็อาจจะมีเงื่อนไขอย่างนั้นมั้งเขาเลยไม่ใช้คำนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องนั้นก็คือเรื่องนึงแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่มันตามหลังมาก็คือเรื่องของข่าวสาร
หรือไม่อืม อ่ะ
ทุกวันนี้เราจะบอกว่าที่ผ่านมาเนาะผมแค่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวแบบที่เราก็จะเคยชินกันว่าคนในกัมพูชาเนี่ยขยันทำ fake news มากเลย
อ่าบ้านเราไม่มีเลย
โอ้ยหลังๆนี่ก็พอกัน
<laughs>
<laughs> พูดกันตรงๆนะ
เออ
คือโอเครัฐบาลเราผมไม่รู้แล้วกันผมใช้คำว่ารัฐบาลหรือว่าทางทหารเราเนี่ย ปล่อย fake news อะไรมาบ้างไหมเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ชายแดนเนาะแต่ประเด็นคือเราแค่รู้สึกว่าโอเคมันยังมีคนที่ไม่ได้เดือดร้อนแล้วกัน
อืม อืม
คนที่เอาคนไทยด้วยกันเนี่ยที่เขารู้สึกว่าอยู่ชายแดนแล้วเขาก็ไม่ได้มี
อืม
การวีโต้ข่าวสารเนี่ยเพราะฉะนั้นในมุมนึงนะผมแค่รู้สึกว่า
อืม
มันก็คงไม่ใช่ ไม่ถึงขนาดเป็น fake news ของกับเราเองขนาดนั้นมั้ง
อืม
แต่กับต่างชาติเนี่ยโอเคฝั่งรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าไปดูเพจอื่นๆ
อืม
ที่เป็นเพจ จะบอกว่าเป็นเชิงขำขันไหมผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เป็นเพจเสียดสีแหละ
อืม อืม
โอ้ ข่าวสารมาลืมเลย
อืม
ช่วงแรกๆเนี่ยคุณพลอยน่าจะเคยเห็นที่เป็นภาพ ผู้นำฝั่งด้านนู้นที่
อืม
มีข่าวคลุกคลีกับ ตีมงกับ อะไรนะเขาเรียกอะไร โฆษกเหรอ
อืม
โฆษกของทหารเนี่ย
อ่า
ที่เขาอ้างกันว่ามีความสัมพันธ์บางอย่างซึ่งผมไม่รู้จริงไม่จริงนะ
ที่ว่าเป็นภาพ AI อะไรไหม
ภาพ AI มันมาทีหลังแต่ตอนแรกสุดอ่ะ
อ๋อ
จะบอกแรกสุดก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าถ้าลำดับไทม์ไลน์ที่ผมเห็นนะผมเห็นมาจากข่าวทีวีเลย
อืม
แต่ข่าวทีวีก็ไม่รู้ว่าข้อมูลอ่ะจริงเท็จแค่ไหนแหละ
จะเขินไหมถ้าจะบอกว่าไม่ได้ตามข่าวพวกนี้เลย
ไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ดูก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้วกัน
เออ
สำหรับคนที่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแต่คือถ้าได้ดูก็จะเห็น timing บางอย่างแล้วกัน
อ่า
ผมแค่เห็นว่ามันมีเรื่องของ ฝั่งนู้นน่ะเขากล่าวหามาก่อนเนาะว่าเราทำอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งไอ้เคสที่มันคลาสสิกสำหรับผมก็คือเรื่องของที่บอกว่า คนไทยเอาเครื่องบินไปโปรยสารเคมี
อ่า
เขาเรียกอะไรสารพิษอะไรประมาณเนี้ยแบบใช้ อาวุธเคมีเล่นงานเขา เนี่ยโดนละอาวุธเคมี
<laughs> โดนยิงอยู่
พืดพัดพืดพัดอยู่คนเดียว อะไรอย่างนั้นซึ่งตอนนั้นมันจริงๆเรื่องมันใหญ่มากนะคุณพลอย
อ๋อซื้อได้เห็นข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนี้พูดได้ไหม
ได้
ข่าวที่ ซื้อโดรน
ซื้อโดรน
กองทัพซื้อโดรน จะซื้อโดรนแล้วมีคนจ่ายตังค์ให้อ่ะ
อ๋อ
<laughs> เห็นแค่นั้นนะเห็นข่าวแค่นั้น
มันก็มีหลายเรื่องแต่หมายถึงว่าไอ้เรื่องเอามาเริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วกันเรื่อง fake news ที่มันแบบค่อนข้างจะ
เออ อ่ะ
แรงๆแล้วมันก็จะเป็นต่อเนื่องมาเรื่อยๆซึ่งจริงๆตอนนั้นมันก็กลายเป็นว่า คนในกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่ระดับ elite จนถึงคนรากหญ้าเลยเนี่ย
อ่ะ
ก็จะแบบถ้าใครมีโซเชียลก็จะออกมาแบบโหพูดกันคนไทยมันโหใช้วิธีการที่มันรุนแรงทำลายแบบใช้สารเคมีทำลายอะไรเงี้ยซึ่งมันต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะที่แบบทหารกัมพูชามีภาพทหารกัมพูชาแบบใส่แมส
อืม อืม
ไปรบอ่ะ
อืม
จะใส่แมสแบบกันสารพิษอ่ะ
อืม
ผมก็รู้สึกว่า <laughs> เอ๊ะไม่ได้ดูงบประมาณคนไทยเลยเหรอว่าเราทำอะไรกันได้บ้าง
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วกันก็คือก็เลยรู้สึกว่าโอเคฝั่งนู้นน่ะก็มี fake news ที่ค่อนข้างเข้มข้นแต่หลังๆมาเนี่ยบ้านเราเองก็มี fake news ที่เข้มข้นไม่แพ้กัน
อืม
วันนี้ก็เลยจะมาชวนผู้ฟังพูดคุยเรื่อง fake news ครับแต่ว่าหมดเวลาครึ่งแรกแล้ว
ยังไม่ <laughs> ยังไม่เข้า
เดี๋ยว ครึ่งหลังมาว่ากันว่า
ยังไม่เข้า โอเค
fake news มีกี่แบบ
โอเคเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ TwoToneTalk นะคะ
ครับ
หรือมาแอบคิดว่าเอ๊ะคราวที่แล้วแอร์เขาก็ปกติแหละแต่เราใจร้อนเอง
ไม่แอร์มันไม่เย็น
ไม่เย็นจริงๆเนาะ confirm
ยืนยันว่าไม่เย็น เราต้องแยกได้ดิผิวหนังเราเป็นผิวหนังมีรูขุมขน
เหรอ
เราบอกได้ว่าอุณหภูมิมันเป็นยังไง
โอเคโอเค
มันมีแต่ลมเขาแล้วอ่ะแล้วมันลมร้อน
เออใช่
เอางี้เหมือนนั่งเป่าผมอ่ะ
แต่เป็นลมร้อนไม่ใช่ลมเย็น
คืออากาศมันร้อนไงพอมันเป่ามาก็เป็นลมร้อน
หายใจไม่ออกอะเนาะ โอเคโอเคอะ กลับมาตอนนี้สัปดาห์นี้ต้องมีสติแล้วล่ะนะมีทั้งแอร์และมีทั้งเน็ตแล้วตอนนี้
มี เน็ตมาแล้ว
เน็ตมาแล้ว
เมื่อสักครู่หนึ่งพอเราบ่นปุ๊บเน็ตมาเลย เก่งมากขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณใคร
ไม่รู้ขอบคุณไปก่อน
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็อย่างที่ ตอนต้นโปรยไว้จะบอกโปรยไว้เหรอ ครึ่งแรกแล้วกันพูดไปทั้งหมดนะครับจริงๆมันมีเรื่องของไปเจอบทความหนึ่งจริงๆตอนแรกว่าจะชวนคุยเรื่องของนอกจาก fake news มันมี hate speech คือ
พวกล่าแม่มดพวก
มันก็มุมนึง
เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย hate speech
ผมว่ามันเป็นการวาทกรรมที่สร้างความเกลียดชังแหละ
อืม
แต่คือ ก็เข้าใจได้แหละมันเป็นวาระที่อย่างที่บอกพอมัน
วาทะสร้างความเกลียดชัง
มีการความขัดแย้งมันมีการปะทะมันมี
อืม
ยิ่งแบบมีคนเจ็บมีคนตายเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันจุดติดง่าย
อืม อืม
แต่ว่านั่นแหละก็คือเราเกลียดใครเราชังใคร ผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดนะถ้าใครจะอินแล้วแบบรู้สึกว่า ชาตินี้มันโหมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
แย่มาก อืม
มันขี้โกหกมัน
อืม
สารพัดสารทุกข์สารสุขสารดิบ สารช้าเอ้ยอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแต่ว่านั่นแหละบางทีเราก็ มุมนึงอ่ะสุดท้าย มันก็ยกประเทศหนีกันไม่ได้นะ
ใช่ก็ดิฉันก็แค่มองรู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนบ้านกันอ่ะหมายถึง
แต่มุมผมก็พยายามจะเข้าใจในคนที่รู้สึกว่าไม่โอเคนะหมายถึงว่าณตอนนี้คนสองประเทศมันถูก
มัน อืม
เหมือนจิ้งหรีดประมาณนึงอ่ะ
อืม
มันถูกทำให้โกรธเคืองกันเต็มข้ออ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าถ้าวันหนึ่งพรมแดนมันเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะแต่ใจหนึ่งก็แค่รู้สึกว่า
อืม อืม
ให้มันเป็นเรื่องของรัฐให้มันเรื่องของทหารเถอะ
อืม
คือโอเคคุณเราอะ support ทหารเราอะไม่ได้ผิดผมก็ยังรู้สึกงั้นนะ
อืมอืม อืม
แล้วผมก็ยังเห็นด้วยว่าเราไม่ควรไป support ทหารเขา
อืม
ในมุมผมเองนะ
อืม
อันนี้ opinion ผมเองนะ
อืม
คือหมายถึงว่าถ้าถามนะถ้ามีคนถามผมว่าเอ้ยแล้วโรงพยาบาลเรามันเปิดไว้ให้ใครรักษาเงี้ย ถ้ามันยังมีคนไทยที่เหยียบกับระเบิด
อืม
ขาขาดเสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ควรจะไปเปิดรับ
อืม
คนอื่นมารักษาละกัน
อ่า
ในมุมผมนะคือถ้าอยากจะแฟร์ๆก็คือเอ้ยคุณก็ต้อง เก็บกับระเบิดคุณไป
อ๋อ
เหยียบกับข้าวเคยเหยียบไหม
แต่ถ้า
แม่ตบนะ
อืม
นี่เหยียบกับระเบิดแล้วโกรธกว่านั้นอีกนะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยมันก็คือแบบเรื่องบางเรื่องนี่มันก็ต้องเคลียร์กันให้จบก่อนแล้วแบบก็ว่ากันเรื่องมนุษยธรรมอะไรเงี้ยผมจะมองแบบนั้นนะ คือหมายถึงว่าเรา
อืม
ไม่จำเป็นต้องแบบไป ยินดี ทุกคนเข้ามาเลยจ้าอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยคนเรายังเจ็บอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เป็นมุมของผมละกัน
อืม
มีอะไรจะแลกเปลี่ยน
<laughs> ไม่แค่มีความรู้สึกว่า ใครเจ็บป่วยมาก็เราก็รักษาถ้าเป็นดิฉันแค่นั้นแหละ
ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่อย่างที่บอกนี่มันเป็น opinion ของใครของมัน
แต่ว่า มันเพราะว่าใช่เพราะว่ามันบางทีทหารเขา <tsk> เขาเรียกว่าอะไรเขาก็ไม่ได้อยากออกมา ทำอะไรแบบนี้
หวังว่าอย่างนั้น
เออหมายถึงตัวเล็กตัวน้อยน่ะ
หวังว่าอย่างนั้น
นั่นแหละก็ไม่รู้สิ
ทีนี้อ่ะไม่เป็นไรเรื่องนั้นมันก็อย่างที่บอกแล้วแต่ใครจะ
อ่ะ
มองอย่างไรนะครับไม่ได้บอกว่าต้องเห็นตามใครอยู่ละ
ใช่ ไม่มีใครถูกใครผิดอืม
ทีนี้เรื่องของ Fake News เนี่ยมัน มีข้อมูลจาก Rainmaker นะครับที่เขาไปรวบรวมมาแล้วก็ นำเสนอมาเร็วนี้เองประมาณเนี่ยช่วงวันที่20
คนละ
อ๋อต้องปีนานแล้วนี่หว่า
ใช่หลายปีอยู่
ไม่เป็นไรแต่เพิ่งเจอแล้วกันหมายถึงว่าเพิ่งไปเจอก็เลยมาเป็นบทความที่เอามาแชร์กันเนาะมัน
แต่ อ่ะ ค่ะ
ซึ่งผมอ่านดูแล้วมันก็ มันก็ครอบคลุมกับเรื่องที่รู้สึก ถึงประเด็นพวก hate speech ด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
Rainmaker ก็บอกว่า ข่าวปลอมเนี่ย ที่เขานำเสนอนะครับมี7ประเภทนะเป็นความผิดปกติของข้อมูลข่าวสาร ก็ลองมาดูกัน
อ่ะ
มีแบบไหนบ้างก็คือมีอยู่3กลุ่มเขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่ผิดเป็น minis นะไม่ใช่
Misinformation เหรอ
มินิอะไรล่ะสายตา
Misinformation
ใช่
ผิดไปเลย
นี่ มิสตั้งกับเบ้าตาเลยนะ misinformation นะครับแล้วก็คือ
เอาเมื่อกี้เห็นใส่แว่นมาแว่นไปไหนล่ะ
วางไปแล้วข้อมูลที่ผิดอันที่2คือข้อมูลที่บิดเบือน
อ๋อ อ่า
เป็น disinformation แล้วก็ข้อมูลที่แฝงเจตนาร้ายเป็น
อ่า
อะไรอะมาลินเหรอ
mal mal
เมาเหรอ อ๋อมอง
malinformation ก็เหมือน malfunction อ่า
ไอพวกที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เมื่อก่อนมันมี มาอะไรนะมันมาแวร์
อ่า malware
ที่แฝงมากับเครื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมอ๋อ feel มันนั้น
อ่าค่ะ ค่ะ
โอเคเป็นเจตนาที่แฝงเข้ามานะครับ
ค่ะ
ทีนี้แต่ละกลุ่มก็ยังแยกไปได้อีกนะเขาบอกว่ากลุ่มที่เป็นข้อมูลที่ผิดเนี่ย misinformation เนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มที่เป็นการเสียดสี
อืม
ล้อเลียน
อืม
ข้อมูลที่มีการเชื่อมโยงผิด
เชื่อมโยงแบบผิด
เป็น เช่นเนื้อหาประเภท clickbait อะไรเงี้ยเหมือนกับล่อให้คลิกหรือว่าหลอก
ๆอ่า
ไปทางอื่นเลยตอนเนื้อหาข้างต้นเนี่ยพูดอย่างนึงข้างในเป็นอีกอย่างนึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
เนื้อหาที่ชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิดเป็น misleading
อืม
content ก็คือการตัดภาพหรือข้อมูลบางส่วนมานำเสนอเหมือนอย่างสมมุติว่ามี
อืม
รูปคุณพลอยอ่ะยกตัวอย่าง คุณพลอยนั่งกินข้าวแต่จริงๆกินข้าวกับคนเป็น10เลยนะ
อ่า
แต่ว่ามีคนไปตัดรูปคุณพลอย แคบๆเลย
อ่า
กับผู้ชายสักคนหนึ่งข้างๆ
เออ อ่ะ
แล้วก็ไปใส่ข้อมูล
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมากินข้าวกับนมอ่า ดิฉันก็บอกว่าไม่
ไม่จริง
คนเห็นไปจริงไปจริงแต่ไม่ได้ไปกับคนนั้น
ไม่ได้ไปแค่2คนก็ได้
อ่า
อยู่ในวงเนี่ยเป็น10 เลย
อันนี้เหมือนอารมณ์ดารา อ้อไปกับไปเดะไปกันน่ะแล้วก็บอกว่าเออไม่ได้ไปกันสองคนนะไปกันเยอะอันนี้เขาก็จริงแต่ว่าภาพแคปมาแค่
อ๋อ
สองคน
แค่นั้นเลย
เขาเลยเวลายืนถ่ายภาพเขาก็เลยต้องยืนกันคนละมุม
จ้า
เพื่อไม่ให้สามารถไปแคป แคบมุมแคบได้
จมูกนี่ซุกคอเลยนะ มุมกล้อง
<laughs>
<laughs> อันนี้มุมกล้อง บอกเลย
แต่จมูกซุกคออยู่
จมูกนี่ทิ่มเข้าไปละ
<laughs>
มุมกล้อง
อ่า
ไม่เป็นไรอันนี้คือกลุ่มแรกอุ้ย3 <laughs> นาที ก็นั่นแหละครับก็ว่ากันไปนะกลุ่มที่ทำให้เป็นข้อมูลที่ผิดเลยนะครับก็คือเสียดสีเนาะล้อเลียน เชื่อมโยงที่ผิดใช้เนื้อหาที่ชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิดกลุ่มที่2คือบิดเบือนนะเป็น disinformation นะครับก็คือเป็นการแต่งเนื้อหาขึ้นมาใหม่
อ่า อ่า
ข้อมูลใหม่ 100% เลยไม่มี อาจจะไม่มีข้อเท็จจริงเลยอย่างอันนี้อย่างเคสนี้ก็คือ ยกได้ก็คือตัวเครื่องบินนะที่กัมพูชาเขาบอกว่า ไทยเอาสารเคมีไปโปรยจริงๆเครื่องนั้นมันคือเครื่องที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือไม่แน่ใจว่าอเมริกาหรือเปล่าที่แบบเอา สารเคมีไปดับไฟสักที่หนึ่งมันคือเครื่องบินโบอิ้งที่เอาไป
อ่า ใช้ดับไฟดับเพลิง
มีการโปรยสารเคมีจริงแต่เป็นสารเคมีเพื่อดับไฟ
ไม่ใช่สารเคมีที่เป็นอันตราย
ไม่ใช่สารเคมีที่เอามาลบกัน
ไม่ใช่ อ่าอ่า
เอางี้แล้วกัน แล้วก็เป็นข้อมูลที่ผิดบริบทนะครับเป็น false context โอ้โหภาษาอังกฤษเจ๋งว่ะ
อืม อืม
ชมตัวเองก็ได้
อืม
คอนเทนต์ที่ถูกนำมาใช้หมุนเวียนซ้ำซาก
อืม
โทษทีซ้ำจากบริบทเดิมเช่น นำภาพจากเหตุการณ์หนึ่งมาใช้กับอีกเหตุการณ์หนึ่ง
อีอ่า
อันนี้เพิ่งมี ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนไทย
ค่ะ
PBS เขาเพิ่งแชร์มาบอกว่ามีทีวีบ้านเรานี่แหละแชร์ภาพ
อืม
ทหารกัมพูชา
อืม
อ้างว่าเป็นทหารกัมพูชาแล้วกันแต่จริงๆมันคือถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาพของทหารพม่าเมื่อปีไหนไม่รู้
อ่า
อะไรเงี้ย
คนละประเทศด้วยซ้ำ
แล้วมัน
คนละช่วงเวลาด้วย
คือมันผิดบริบทอ่ะมันไม่ใช่เหตุการณ์
อ่า ไม่ใช่เหตุการณ์จริงๆอ่า
เดียวกัน แล้วก็เนื้อหาที่มีการดัดแปลงนะก็คือ manipulate นะครับก็คือ
อืม
ข้อมูลหรือภาพจริงถูกนำมาดัดแปลงเพื่อหลอกลวงชี้นำให้เกิดความเข้าใจผิดและอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการมุ่งร้ายจากอีกฝ่ายได้
อืม
ดัดแปลงก็อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะ
นะ บอกว่าไปกินข้าวกันก็บอกว่าจริงๆไปนัดซื้อขายอาวุธอย่างนั้นหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นไหมไม่แน่ใจ
อ่า
ข้อมูลที่มีเนื้อหาแอบอ้างนะครับเป็น imposter ก็คืออ้างว่าเป็นคนคนนั้น
อืม
อันนี้จะเจอบ่อยในช่วงเวลาเนี้ย
เจออืม
อะไรนะ ข้อมูลลับจากทางกองทัพอากาศไทยบอกว่า
อ่า
ห้ามเอาไฟ ไปส่องนักบิน
อืม
หมายถึงว่าห้ามเอาไฟฉายไปส่องเครื่องบินตอนกลางคืนเพราะว่ามันจะแยงตานักบิน โอ้อันนี้ล่อจัดๆเลย
อืม
คือกะว่าใครอยู่ในดงในป่าเนี่ยเอาไฟส่องจะได้เห็นพิกัดไง
ส่องเลย อืม
feel ประมาณอย่างนั้นนะก็คือเป็นส่งแบบแต่นั่นคือทำคอนเทนต์แบบแนวฮาๆแหละก็เข้าใจได้กลุ่มสุดท้ายครับเป็นข้อมูลที่แฝงเจตนาร้ายอันนี้คือ malinformation
อา
ก็คือข้อมูลที่ละเมิดความเป็นส่วนตัว
อา
ก็คืออันเนี้ยเข้าใจได้เลยว่า
มุ่งร้ายเลย
มันต้องมีสักคนหนึ่งที่เดือดร้อน
อา
นะเพราะงั้นกลุ่มเนี้ย เป็นทรงอย่างนั้นแน่ๆ
คุกคาม
ละเมิดความเป็นส่วนตัวคุกคามมีการข่มขู่คุกคามว่ากันไปข้อความหรือคำพูดที่แสดงความเกลียดชัง
อืม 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 เป็น hate speech ใช่ไหมอา
กลุ่มนี้เลย hate speech เนาะแล้วก็สุดท้ายคือข้อมูลที่ขัดต่อจรรยาบรรณ
อืม
ก็คืออะไรที่เขาไม่ทำกันก็ไปทำซะแล้วเงี้ยเพราะงั้นก็
อืม
เหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจจริงข้อมูลที่ขัดต่อจรรยาบรรณ ผมไม่แน่ใจว่าอย่างตอนเคสลุงพลนี่ถือว่านับไหม
เออ ไม่รู้
คือตอนหลังๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าสำนักข่าวอะไรสำนักข่าวก็จะออกมาบอกว่า เนี่ยนะตอนช่วงนึงเนี่ยลุงพลถูกสร้างให้กลายเป็นฮีโร่อะไรเงี้ย ใครทำอ่ะ <laughs> คำถามคือใครทำอ่ะ
อาใครล่ะ
แต่ก็เท่าที่เห็นนะผมก็ยังไม่เห็นสำนักข่าว ไหนที่ออกมาขอโทษแบบจริงจังนะ
อืม
คือความหมายคือว่า ขออภัยที่ตอนนั้นเรานำเสนออะไรเงี้ยไม่เจอนะ
อืม
หรือมันมีผมอาจจะไม่เห็นก็ได้นะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
อาๆๆ
คือผมอาจจะไม่เห็นเองก็ได้แต่มันอาจจะถ้ามีคุณผู้ฟังก็แลกเปลี่ยนให้ฟังหน่อยมันจะได้แบบ
อืม อา
อยากจะชื่นชมอ่ะคือ
อืม
แต่พูดจริงๆนะไม่ได้เสียดสีนะ
ค่ะ
คือแค่รู้สึกว่า ถ้าช่วงเวลาหนึ่งกระแสข่าวมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วเราก็ทำข่าวแบบนั้นไปอ่ะ
อืม
พอถึงจุดหนึ่งแล้วมันความจริง
อืม
มันอาจจะไม่รู้สิต้องบอกว่าคดีความมันยังไม่จบเนาะมันยังมีศาลสุดท้ายอยู่อะไรเงี้ยก็
อืม อืม
แต่มันพอมันเทรนด์มันมาทางนี้แล้วเนี่ยมันจะมีใครที่แบบอะไรไหมหรือต้องรอคดีจบก่อนหรือแล้วจะขอโทษกันเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันในเคสแบบนี้นะครับแต่ว่าก็เรื่องจรรยาบรรณมันเรื่องใหญ่แล้วสำนักข่าวปัจจุบันก็ไม่รู้ว่ายังถือว่าเป็นสำนักข่าวที่เราไม่รู้เหมือนกันว่าคนสมัยใหม่ยังเชื่อถือ
อืม เรื่องจะ
ขนาดไหนอยู่ไหม
อืมอืม
คุณพลอยยังเชื่อไหมยังเชื่อข่าวในทีวีไหม
ก็ดูประกอบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อมูลอะแล้วก็ฟังจากหลายๆแหล่งอืม
หลายๆที่
แต่อะไรที่เอ๊ะก็พยายามจะแบบวิพากษ์เขาเรียกว่าอะไรพยายามคิดตามอะว่าเออที่พูดหรือที่นำเสนอมันอะไรยังไง
แต่ตอนนี้บางทีมันก็ไม่มีพื้นที่เราเองนะเพราะว่าทุกข่าวก็จะแบบประโคมอะไรที่มันเป็นกระแสก็เล่นกัน
อืม คล้ายคล้ายกัน
เฮโลไปหมดนะเพราะงั้นมันคงเป็นหน้าที่ของพวกเราเองนะครับที่วนกลับมาตรงนี้เลยนะสวยมากเลย
อืม
เป็นหน้าที่ของเราเองนะครับที่จะพิจารณาว่านี่คือ fake news หรือไม่นะ
อา
คุณผู้ฟังก็หวังว่าจะอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างปลอดภัยจาก fake news แล้วกัน
แต่พวกเราไม่ fake แน่นอนพวกเราเนี่ยของจริง
ไม่เราซุยเราก็ซุยเลย เรามั่วแล้วคือมั่วเลยเราไม่ได้
อา <chuckles> อะหมดเวลาแล้วนะคะยังไงลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
fake ครับผม
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio